สวัสดีครับ วันนี้มาตอบคำถาม เอฟ ซี นะครับต่อเนื่องที่ถามมานะครับ เกี่ยวกับเรื่องการตากข้าวบนถนนนะครับ คราวที่แล้วผมทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องเอ่อ ขับรถชนวัวบนท้องถนนนะใครที่สนใจก็ไปติดตามคลิปนะไปดูนะครับ ไปดูคลิปเก่าๆที่ทำไว้ เอฟ ซี ก็ถามมากรณีตากข้าวบนถนนเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็ฟังหลักกฎหมายก่อนนะครับ ในหลักกฎหมายเนี่ยพระราชบัญญัติทางหลวงเนี่ยเขาห้ามนะครับ ห้ามมิให้ผู้ใดเนี่ยเอาของมาวางเกะกะบนถนนหลวงเนี่ยในอันตรายในทางที่จะก่อให้เกิดอันตรายกับผู้ใช้รถใช้ถนน โดยเฉพาะการนำพืชผลทางการเกษตร ไม่เฉพาะข้าวนะครับข้าวโพดเอ่ยมูลสัตว์อะไรต่างๆนานาเอามาตากบนท้องถนนเนี่ยไม่ได้นะครับ ผิดกฎหมายนะครับ แล้วก็โทษก็สูงนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท ต้องไปขึ้นศาลนะ ไม่ได้แบบว่าจบที่โรงพักมาเสียค่าปรับแล้วจบไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ งั้นก็ เอฟ ซี ที่เป็นประชาชนหรือเกษตรกรก็ต้องพึงนะครับตระหนักในเรื่องเหล่านี้นะครับ บางครั้งเนี่ยในความเป็นจริงเราจะเห็นนะเราเราขับรถไปต่างจังหวัดเนี่ยมีคนเอาข้าวเปลือกเนี่ยมาตากริมถนนนะ ไปครึ่งถนนเลยอย่างเงี้ยกันพอขับเร็วหน่อยนะครับ ก็ตะโกนด่าไล่หลังเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ตำหนิผู้ใช้รถใช้ถนนว่าโอ๊ยไม่เห็นหัวคนจนเลยไม่เห็นหัวอะไรเอาละนะเรื่องความจนความรวยเข้ามาเกี่ยวข้องอีกนะซึ่งผมก็บอกเสมอนะครับว่าเนี่ยพอเราทำอะไรที่ไม่เคารพกฎหมายไม่รู้กติกาของสังคมก็จะมีเรื่องความรวยความจนเข้ามาเกี่ยวข้องก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับ คนมีรถอย่างที่ผมบอกนะคนมีรถก็ใช่ว่าจะรวยนะเป็นหนี้ก็เยอะแยะนะครับก็ยังผ่อนอยู่ไม่หมดเลยนะครับแต่เขาจำเป็นต้องมีรถเพราะเขาอาจจะประกอบอาชีพรับจ้างหรืออาชีพอะไรก็ว่าไปนะครับงั้นเนี่ยความจนความรวยมันไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่เรื่องที่จะมา มาด่าทอกันหรือมามาอะไรกันงั้นเราก็ต้องมาดูหลักกฎหมายนะครับว่า หลักๆเลยนะครับหลักกฎหมายคือห้ามนะห้ามไม่ให้พืชเอาพืชผลทางการเกษตรหรืออะไรก็ตามมามามาตากมาวางไว้ริมถนนอย่างเกะกะนะครับแต่มันก็มีข้อยกเว้นนะนะครับผมจะบอก เอฟ ซี ทั้งหลายท่านจำเหตุการณ์หรือนึกถึงเหตุการณ์กรณีที่มีอุทกภัยหรือน้ำท่วมได้ไหมครับกรณีมีน้ำท่วมเนี่ยแถวสิงห์บุรีชัยนาทอยุธยาจะเจอประจำเลยนะครับน้ำท่วมฤดูน้ำหลากเนี่ยพอน้ำท่วมปุ๊บเนี่ยชาวบ้านก็ไม่สามารถพักอาศัยอยู่ในบ้านได้ก็ต้องนะครับมาสร้างเพิงหรือบ้านพักชั่วคราวอยู่ริมถนนหนทางอันนี้ไม่ใช่แค่ตากข้าวเลยนะมาสร้างบ้านชั่วคราวอยู่ริมถนนเลยมาหุงหาอาหารกันเลยลักษณะนี้ครับกรณีลักษณะนี้นะครับในทางปฏิบัติเนี่ยทางอธิบดีกรมทางหลวงหรือเจ้าพนักงานจราจรเนี่ยเขาจะออกประกาศประกาศอนุญาตให้คนเหล่านี้ขึ้นมาพักอาศัยเป็นการชั่วคราวเนื่องจากมีภัยพิบัติหรืออุทกภัยนะครับแล้วก็จะมีการประกาศปิดถนนเราจะเห็นบางครั้งเนี่ยเขาปิดถนนเลยแล้วก็มีป้ายเตือนไว้หรือเปิดหรือปิดบางช่องทางให้คนมาพักอาศัยเนี่ยมันคนละกรณีกันนะครับกับไปตากข้าวตากข้าวโพดริมถนนคนละเรื่องกันอันนี้ก็เป็นเรื่องความเดือดร้อนใหญ่นะมันเป็นอุทกภัยใหญ่เขาก็จะประกาศงั้นคนพวกนี้ก็จะมาอยู่ริมถนนแล้วเราก็ไปอะไรครับไป ทำ ซี เอส อาร์ กันไปบริจาคข้าวของอะไรกันเพราะว่าได้รับความเดือดร้อนอันนี้เป็นคนกรณีเป็นคนละกรณีกันแต่ก็มีนะครับเห็นว่าที่จริงแล้วมันสามารถจะอนุญาตได้กรณีที่เป็นราษฎรอย่างไรก็ตามนะบอก เอฟ ซี นะมันคนละเรื่องกับเรื่องไปตั้งด่านเดี๋ยวผมพูดถึงตรงนี้เดี๋ยวก็มี เอฟ ซี บางคนมาแล้วเอ้ยเราไปตั้งด่านบนถนนนะไปเกะกะไหมอย่าไปตีความผมพูดถึง อะไรครับตากข้าวเปลือกนะตากข้าวโพดเนี่ยมันไม่ได้แล้วแม้จะมาวุ่นวายหรือมาวางของเกะกะท้องถนนถ้าเป็นเรื่องของอุทกภัยนะมาสร้างบ้านอยู่อันนี้ก็ยังได้ไอ้เรื่องตั้งด่านจุดตรวจจุดสกัดบนท้องถนนเนี่ยเขามีกฎหมายตัวหนึ่งนะครับที่เขาบังคับใช้อยู่เขาก็ไปปฏิบัติตามกฎหมายเขาเขาก็ไม่ถือว่าเป็นการเกะกะอะไรบนท้องถนนก็มีทั้งกฎหมายระเบียบข้อบังคับเขาก็ว่ากันไปเขาก็มีข้ออ้างนะครับ ถ้าไม่มีกฎหมายรองรับก็ทำไม่ได้หรอกครับมันถูกฟ้องรับผิดชอบรับผิดกันไปเยอะแยะแล้วนะนะนั่นก็เขามีกฎหมายว่าไปอันนี้ก็เป็นเรื่องของ ตากข้าวเปลือกตากข้าวโพดสรุปนะครับว่าตากพืชผลทางการเกษตรเนี่ยนะครับบนท้องถนนเนี่ยผิดกฎหมายนะครับแล้วก็สมมุติว่าถ้าคุณไปทำแล้วมันเกิดอุบัติเหตุผู้ขับขี่ผู้ใช้รถใช้ถนนเนี่ยเขาไปขับขี่แล้วเกิดพลิกคว่ำนะอะไรเสียหายเนี่ยคุณต้องรับผิดทางละเมิดกับเจ้าของรถนะไม่เกี่ยวกับคนรวยคนจนอันนี้ก็เป็นหลักกฎหมายที่ฝากบอก เอฟ ซี ทั้งหลายไว้นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับเนี่ยเราก็ดูนะว่าบางครั้งเนี่ยเขาก็ ตากขึ้นมานิดหน่อยอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องคนละเรื่องกันนั่นก็ต้องระมัดระวังเนาะเราทำผิดกฎหมายอยู่แล้วเนี่ยอย่าไปด่าเขาอย่าไปด่าผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับอันนี้ก็เป็นหลักกฎหมายนะครับวันนี้ก็คงจะมีความชัดเจนถ้าชอบคลิปลักษณะนี้รบกวนกดติดตามนะครับส่งแชร์ให้คนที่เรารักเพื่อจะได้รับฟังข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์นะครับวันนี้ไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ